สบายดีทุกคน มากินข้าวนำไว้ กินข้าวนำกันเด้อ เด้ <laughs> มีปั้นข้าวเหนียว กินส่ำนี้แหละเนาะ แล้วก็สิมีอันนี้หมกหมากลิ้นไหม้เนาะ หมกหมากลิ้นไหม้ อันนี้ก็แม่นคือกันนี่ อันนี้ก็หมกลิ้นไหม้คือกัน แต่ว่าโตนี้เป็นแบบเอามาค้างไฟเนาะ โตนี้จะเป็นแบบนึ่ง แล้วก็สิมีผักเนาะ มีนึ่ง หมากแข้ง หมากอึ แล้วก็หมากหนามน้อย กับหมากอึน้อยเนาะ เดี๋ยวจะพามาเนาะ มากินนำกันเด้อ กินข้าวเหนียว กินบ่หลายนะ ปั้นส่ำนี้เนาะ ข้าวเหนียวกินหลายมันอิ่มแน่น อยู่ได้หมดมื้อก็ กินข้าวเจ้าก็ได้คือกัน แต่ว่าอันข้าวเจ้ามันบ่ได้หุงเนาะ ฟ้าวเฮ็ดเวียก <laughs> กินก่อน เวียกก็คาอยู่ มีแต่เวียกเต็มเลย เอามากินนำกัน กินข้าวเหนียวนี่มันจะอิ่มแน่นกุ้มดน คันถ้าเฮากินเช้าๆเนาะ มันจะอิ่มเกือบฮอด 3-4 โมงจั่งหิว 3-4 โมงแล้วเฮากะหิวแล้วเฮากะกินเนาะ กินแล้วกะบัดนั้นกะข้าวแลงเฮากะบ่กินเลย ข้อยมักจะเฮ็ดแบบนั้นเนาะ เฮ็ดแนวว่า มันเป็นข้าวใหม่หั้นน่ะ มีหมากลิ้นไหม้อยู่ต้นหน้าบ้านแหละ ปีนี้มันเป็นหลายๆ ມັນເປັນຫຼາຍແລ້ວກິນບໍ່ທັນຫັ້ນນະ ເຮົາກໍເອົາລົງມາແລ້ວເຮົາໄປເຜົາໄຟເນາະ ເຜົາໄຟແລ້ວກໍມາຂູດເປືອກມັນອອກໝົດ ແລ້ວເຮົາກໍເອົາມາໃສ່ກັບ ໃສ່ກັບ ຫຼືວ່າໃສ່ຖົງ ເອົາໃສ່ຊ່ອງຟຣີດໄວ້ ເອົາໄວ້ກິນຍາມບໍ່ມີນະ. ບໍ່ໄດ້ຊື້ເພິ່ນເນາະ ຊື້ເພິ່ນກໍແພງ ແພງເດ້. ແພງແລ້ວກໍບໍ່ແຊບ ບໍ່ແຊບຄືຂອງເຮົາ. ໃສ່ໝາກແຂ່ນນຳ ໝົກອະ ໝົກໃສ່ໝາກແຂ່ນເນາະ ຫອມໝາກແຂ່ນ ໝາກແຂ່ນອັນນີ້ຫອມແທ້ຫອມຫວານ ແຂ່ນນ້ອຍຫັ້ນເນາະ ແຂ່ນ. ແຊບ ກິນຫຍັງກະແຊບຖ້າຫິວເນາະ. ຄັນຊິກິນເຂົ້ານີ້ ຕ້ອງກິນຕອນຫິວໆ ຖ້າບໍ່ຫິວເຮົາໄປກິນກໍບໍ່ແຊບ. ວ່າຊິເຮັດອັນຊາເລັນອີກຢູ່ ຍັງບໍ່ໄດ້ເຮັດ ເພາະວ່າອອກມານີ້ຫຼາຍມື້ແລ້ວ <laughs> ເພາະວ່າມັນບໍ່ຢູ່ປົກກະຕິຫັ້ນນະເນາະ. ຖ້າເຮົາບໍ່ຢູ່ປົກກະຕິ ເຮົາກໍເຮັດບໍ່ໄດ້. ບາຍບາຍເດີທຸກຄົນ ເຈີກັນຄລິບໜ້າ. ຂອບໃຈທຸກຄົນທີ່ຮັບຊົມ ແລະ ເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້. ບາຍບາຍ.